ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แดงเดือดนอกรอบ แมนยูชนลิเวอร์พูลล่าตัวบรูคร่วมทัพ แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อประจำเมืองแมนเชสเตอร์บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะเดินแผนล่าเดวิด บรู๊คดาวเตะบอร์นมัธในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ลิเวอร์พูลก็ให้ความสนใจในตัวบรู๊คอยู่เหมือนกัน บรู๊คเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาพักหนึ่งแล้ว หลังจากที่เขาทำผลงานได้น่าประทับใจกับบอร์นมัธเมื่อฤดูกาลก่อน โดยการทำไป 7 ประตูกับ 5 แอสซิสต์จากการลงเล่นในลีก 30 นัด โดยที่จริงเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแข้งวัย 23 ปี ก็เคยมีข่าวกับปีศาจแดงเหมือนกัน ก่อนที่กระแสข่าวจะเงียบลงไปในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ทั้งนี้บรูคอาจจะมีค่าตัวอยู่ที่ราว 40 ล้านปอนด์ ซึ่งมันก็มีโอกาสสูงที่บอร์นมัธจะขายเขาหลังจากทัพเดอะเชอรี่ตกชั้นไปเล่นเดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาล 2020-2021 จนทำให้พวกเขาจะเจอกับปัญหาด้านการเงินในระดับหนึ่ง แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์เสริมว่ามันยังไม่ชัวร์ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำหนดให้บรูคเป็นแผนสำรองในกรณีอดได้เจดอนซานโชปีกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หรือเปล่า เพราะจนถึงตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่จะคว้าตัวซานโชมาร่วมทีมให้ได้ อย่างไรก็ตามถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะล่าตัวบรูคจริงๆ พวกเขาก็ต้องแข่งกับลิเวอร์พูลที่แอบเหล่ดาวเตะทีมชาติเวลส์อยู่เหมือนกัน หอกไบรตันเผยเทคนิคคล็อปทำคู่แข่งปั่นป่วนก่อนแข่ง เกล็นเมอเร่ศูนย์หน้าจอมเก่าของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเผยถึงพฤติกรรมของเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือลิเวอร์พูลที่ชอบยืนดูนักเตะของคู่แข่งวอร์มอัพก่อนเริ่มเกมเสมอ หัวหอกวัย 36 ปีค้าแข้งให้กับไบรตันในพรีเมียร์ลีกและช่วยทีมอยู่รอดมาเป็นเวลา 3 ฤดูกาลติดต่อกัน โดยระหว่างนั้นเขาก็ได้เผชิญหน้ากับทัพหงส์แดงของกุนซือชาวเยอรมันอยู่บ่อยครั้ง และได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่มักจะเกิดขึ้นก่อนเกมว่า คล็อปชอบทำแบบนี้ก่อนเกม ผมไม่รู้ว่ามีคนสังเกตไหม เมอเร่กล่าวกับทอล์กสปอร์ต เขาจะเดินทางมาที่กลางสนามและยืนอยู่ตรงนั้น มองดูฝั่งคู่แข่ง มันเป็นอะไรที่หงุดหงิดจริงๆ เขาจะยืนอยู่ตรงนั้นแล้วดูคู่แข่งวอร์มอัพ ตอนเจอแบบนั้นครั้งแรกมันทำให้ผมรู้สึกสับสนมาก คุณจะคิดประมาณว่าเขามาทำอะไรวะเนี่ย เขาไม่ยอมมองดูนักเตะตัวเองด้วยซ้ำ เขามองแต่พวกเราอย่างเดียว เขาไม่ละสายตาไปไหนเลย ยืนมองดูพวกเราอยู่แบบนั้นตลอดเวลา มันทำให้นักเตะทุกคนคุยกันประมาณว่า เขาดูอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เขาเข้าไปป่วนในหัวของคุณก่อนที่เกมจะเริ่มด้วยซ้ำ ทางด้านดาร์เรน เบนท์อดีตนักเตะที่จัดรายการร่วมกับเมอเร่ก็ได้เล่าประสบการณ์เจอมาแบบเดียวกัน เมื่อสมัยที่ยังค้าแข้งให้กับดาร์บี้และได้เจอกับลิเวอร์พูลในลีกคัพปี 2016 ว่า มันตลกมากที่เมอเร่เล่ามาผมก็เคยเจอตอนอยู่กับดาร์บี้เราได้ลงเล่นกับลิเวอร์พูลในบอลถ้วยตอนเรากำลังวอร์มอัพเขาทำแบบเดียวกันเลยยืนกลางสนามมองดูพวกเราวอร์มอัพเบนกล่าว ไนเจลเพียร์สันที่คุมทีมอยู่ตอนนั้นต้องถามว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอเขาเดินเข้าไปถามเจอร์เก้น คล็อปป์ว่าโอเคนะมีปัญหาอะไรไหมเขาก็ตอบกลับมาว่าโอเคแล้วก็ค่อยๆเดินออกมา โจนส์ให้สัมภาษณ์ว่าผมจะผลักดันตัวเองยิ่งกว่าที่เคยในฤดูกาลนี้ เอามาเลยคือความคิดของเคอร์ติส โจนส์ที่มองว่าเขาจะก้าวต่อไปในอาชีพของเขาหลังจากสนุกสนานกับฤดูกาลที่ผ่านมารวมถึงการคว้าเหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 นักเตะวัย 19 ปีทำไป 3 ประตูรวมถึงลูกยิงในเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์และยังกลายเป็นกัปตันทีมที่อายุน้อยที่สุดและยังได้รับรางวัลเป็นสัญญาระยะยาวฉบับใหม่ และกับความคาดหวังที่มากขึ้นดาวเตะสเกาเซอร์พร้อมรับมือความกดดันเช่นนี้ได้อย่างไร ผมชื่นชอบมันโจนส์กล่าวกับ liverpoolfc.com สำหรับเด็กคนใดก็ตามที่อยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ผมคิดว่าคุณต้องมั่นใจและผมคิดว่าคุณจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับความท้าทายที่รออยู่ตรงหน้า เพื่อนเพื่อนที่เล่นอยู่รอบตัวนี่คือทีมที่ดีที่สุดในโลกนี่คือทีมที่ดีที่สุดในโลกผมต้องพูดอย่างนั้นเมื่อมาอยู่ที่นี่คุณต้องมั่นใจคุณต้องท้าทายตัวเอง คุณต้องนำเกมที่เคยเล่นที่อะคาเดมี่และนำมาใช้ที่นี่และลงเล่นอย่างอิสระ และคุณต้องสนุกสนานไปกับมัน นักเตะแบบที่ผมเป็นและในขณะที่ผมมองตัวเองในอนาคตผมคิดว่าตัวเองกดดันนิดหน่อยและผลักดันตัวเองขึ้นอีกนิดมีแรงกดดันจากด้านหลังและความท้าทายที่มากขึ้นผมจะรอดูว่าฤดูกาลนี้จะเป็นยังไงสำหรับผม โจนส์จะลงเล่นในฤดูกาล 2020-2021 พร้อมกับหมายเลขใหม่กับการใส่เบอร์ 17 ที่รักหน้าคลาวานเคยใส่เป็นคนล่าสุด แม่ของผมเกิดวันที่ 17 และผมโตขึ้นในบ้านเลขที่ 17 โจนส์อธิบายมันเป็นเรื่องวัยเด็ก ผมแทบจะรอให้ฤดูกาลเริ่มไม่ไหวเรามีช่วงพักสั้นๆแต่ผมทำงานหนักในขณะที่ผมพัก ผมแค่หวังว่าผมจะต่อยอดจากฤดูกาลที่ผมมีในฤดูกาลที่แล้ว ผมไม่เคยคิดจริงๆถึงเรื่องที่ผมอยากจะทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผมจะมีส่วนร่วมในชุดวันแข่งขันและได้เวลาลงเล่นมากขึ้นและแสดงให้เห็นสิ่งที่ผมทำได้จริงๆหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผมจะช่วยทีมทำประตูและแอสซิสต์เพิ่มขึ้น และผมจะรอดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมในอนาคต โจนส์เป็นหนึ่งในกลุ่มนักเตะอายุน้อยในออสเตรียที่ทีมชุดใหญ่ของเจอร์เก้น คล็อปป์เตรียมพร้อมสำหรับการป้องกันแชมป์ลีกขณะที่เนโกวิลเลียมส์ที่เพิ่งเซ็นสัญญาใหม่ร่วมกับโจนส์และฮาวิเอลเลียตในวัย 17 ปีต่างเพิ่งเซ็นสัญญาฝากอนาคตของเขาไว้กับสโมสร โจนส์กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าผมคึกคักกับเขามากผมอยู่กับเขามาตั้งแต่ทีม U6 และเส้นทางของเขาเหมือนกับที่ผมเคยผ่านมา การมีเขาอยู่ในทีมชุดใหญ่ร่วมกับผมและเห็นได้ชัดว่าเขาทำได้ดีแค่ไหนและเวลาที่เขาได้ลงเล่น และการแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นนักเตะอย่างเราผมตื่นเต้นกับเขามาก หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผมฮาฟและเนโกจะได้ลงเล่นด้วยกันสักเกมและอีกหลายปีข้างหน้าหวังว่าเราจะได้ลงเล่นร่วมกันในสโมสรแห่งนี้ เรียนบูสเตอร์เองก็ย้ายออกไปแบบยืมตัวทำได้หลายประตูและจะผลักดันเพื่อตำแหน่งที่นี่เซฟขี้เจน่าถ้าคุณย้ายมาที่นี่และดูเราฝึกซ้อมคุณจะเห็นว่าเราทำงานหนักแค่ไหนและเราทำได้ดีแค่ไหน เราอยู่หลังพวกเขาแต่ก็กระหายไม่แพ้พวกเขาในการแย่งตำแหน่งตัวจริงแน่นอนว่าฤดูกาลนี้ผมจะผลักดันตัวเองมากกว่าที่เคย สำคัญมากๆคล็อปพูดถึงเกมกับสตุตการ์ดและเซาบวก เจอร์เก้น คล็อปอธิบายว่าทำไมเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่น2นัดของลิเวอร์พูลที่ประกาศออกมาในวันนี้กับสตุตการ์ดและเซาบวกในช่วงสัปดาห์ข้างหน้าถือว่าสำคัญมากๆและนี่คือประเด็นที่เขาพูดคุยกับ liverpoolfc.com พูดถึงการจัดเตรียมเกม2นัดความเป็นจริงแล้วมันเหมือนกับที่เราวางแผนเอาไว้แล้วอย่างที่เราทุกคนรู้ดี การเข้าแคมป์นี้มาวางแผนทีหลังดังนั้นเราพอใจจริงๆที่เราได้คู่ต่อสู้ระดับนี้เอเจนซี่ที่ช่วยเหลือเราในเรื่องการเตรียมการโดยการติดต่อกับสตุตการ์ดทันที และแจ้งว่าพวกเขาอยู่บริเวณนี้ซึ่งเราอาจจะจัดเกมแข่งที่นี่ได้ ซึ่งพวกเขาก็มีความสุขมากเราก็มีความสุขมากเหนือสิ่งอื่นใดมันดีมากเราอยู่ที่นี่ในเมืองเซาบวกที่กว้างใหญ่ซึ่งส่วนใหญ่ใช้เวลาบนถนนเยอะมากต้องบอกอย่างนั้นเราจะเดินทางไปเล่นกับพวกเขามันเป็นเรื่องที่ดี เรารู้ในขณะเดียวกันเรดบูลก็วางแผนทุกอย่างที่นี่ดังนั้นผมมีความสุขที่เราสามารถทำเรื่องนี้ได้จากมุมมองด้านกีฬามันเป็นเรื่องสำคัญอย่างเห็นได้ชัดหลังจากพักเบรกเล็กๆและรีบเรียกจังหวะกลับมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ต้องบอกอย่างนั้น การฝึกซ้อมดูดีจริงๆในตอนนี้นี่คือสิ่งที่เราคาดหวังเด็กๆไม่ได้สูญเสียความสามารถทางด้านกายภาพไปมากนักตอนนี้เราอยู่ในระหว่างการเตรียมตัวเรื่องแท็กติกทั้งหมดอะไรแบบนั้น ซึ่งมันดูดีจริงๆในช่วงเวลานี้และคู่แข่งทั้งสองทีมเป็นคู่แข่งที่ดีจริงๆซึ่งนั่นจะเป็นงานหนักจริงๆอย่างที่เคยเป็นมา การเล่นเกมเหล่านี้หลังจากฝึกซ้อมเต็มที่ดังนั้นเด็กๆต้องสู้พยายามอย่างหนักแต่ผมคิดว่าพวกเขาจะทำได้ พูดถึงความเชื่อมโยงระหว่างลิเวอร์พูลและคู่แข่งทั้งสองทีม จริงๆแล้วผมเกิดที่สตุตการ์ดและพวกเขาคือสโมสรโปรดของผมในวัยเด็กผมเคยเล่นเจอกับพวกเขามาแล้ว 2-3 ครั้งแน่นอนว่าในบุนเดสลีกาและแน่นอนว่าผมโตแล้วในตอนนี้ดังนั้นมันไม่ใช่ความรักแบบเดิมอีกต่อไป แต่ครอบครัวทุกคนของผมทุกคนที่ Black Forest แน่นอนว่าเชียร์สตุตการ์ดผมมีความสุขที่พวกเขาเลื่อนชั้นได้อีกครั้งมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับพวกเขา ผมทำงานร่วมกันมานานกับสเวนมิสลินทัตผู้อำนวยการกีฬาของพวกเขาดังนั้นใช่ว่ามีสายสัมพันธ์และนั่นเป็นเรื่องที่ดีส่วนเสาบวกเราเพิ่งเล่นกับพวกเขาเมื่อไม่นานมานี้และเราได้ทาคิมาจากที่นั่นซาดิโอเคยเล่นที่นั่นนาบีลงเล่นที่นั่น นักเตะไม่มีปัญหา แต่ในท้ายที่สุดมันเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะได้ลงเล่นเกม มันไม่ใช่เกมที่สำคัญที่สุดในโลก แต่ในช่วงเวลานี้พวกเขาสำคัญมากๆ เพราะว่าเราแค่อยากจะเห็นเด็กๆ คุ้นเคยกับเรื่องที่เราคิดว่า พวกเขาน่าจะคุ้นเคยในเกม โอกาสครั้งแรกคือในวันที่ 22 สิ่งที่เขาหวังว่าจะได้เห็นจากลูกทีมของเขาเมื่อ Community Shield ที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จากมุมมองด้านเวลา Community Shield อยู่ระหว่างกลางของปรีซีซั่นต้องบอกแบบนั้น สำหรับเรามันไม่เหมือนกัน มันเป็นเกมที่ดี ผมค่อนข้างแน่นอน อาร์เซนอลเป็นทีมที่ดี ซึ่งจะเป็นเกมที่ดี แต่ทั้งสองทีมจะยังไม่สมบูรณ์แบบ เราจะเป็นยังไงหลังจากฝึกซ้อมอีก 2 สัปดาห์ และอะไรแบบนั้น แต่นั่นไม่สำคัญ เพราะทั้งสองทีมน่าจะมีสถานการณ์เดียวกัน ซึ่งมันจะยาก วันที่ 22 เป็นเกมอุ่นเครื่องนัดแรก วันที่ 25 คือเกมอุ่นเครื่องนัดที่ 2 วันที่ 29 หลังจากนั้นคือ Community Shield ซึ่งคุณจะเห็นได้ชัดว่าค่อนข้างแน่น ซึ่งคุณจะเห็นได้ชัดว่ามันค่อนข้างแน่น แต่สิ่งที่ผมอยากจะเห็นจากเด็กๆ คือเรา มันค่อนข้างดีมาก และเราจัดการกับปัญหาในเกมด้วยวิธีของเรา ที่เราสร้างขึ้น ที่เราเตรียมพร้อม และเราพร้อมที่จะตั้งรับไปด้วยกัน นั่นคือหลักการที่เราทำด้วยกันมานาน คุณน่าจะเห็นว่าสัปดาห์ที่แล้วเราไม่ได้พบกันเป็นครั้งแรกในชีวิต ดังนั้นเราจึงทำงานร่วมกันมาระยะหนึ่ง ไม่ได้เปลี่ยนทีมมากนัก เราอยากจะเห็นฟุตบอลของเรา บาเยิร์นเท่ากับลิเวอร์พูล ขอขอบคุณบทความจากบอบู ก่อนอื่นขอสารภาพตามตรงนะครับ ว่าคอลัมนิสต์ลูกหนังผู้มีอาการทางจิตเล็กน้อยอย่างผม ไม่ค่อยชอบบาเยิร์นมิวนิกตั้งแต่ติดเชื้อบ้าคลั่งเกมฟาดแข้งใหม่ๆ โทษฐานที่พวกเขาคือมหาอำนาจลูกหนังของเยอรมัน ที่ผูกขาดความสำเร็จมากเกินไป อยู่เพียงทีมเดียวตลอดกาล เท่านั้นไม่พอ นอกจากจะเก่งเกินไปอยู่ทีมเดียวแล้ว พวกพี่ๆเขายังใช้วิธีเตะตัดขาคู่แข่งอีกต่างหาก กล่าวคือหากมีทีมใดที่ออกอาการกระด้างกระเดื่องพลางตั้งตัวเองเป็นใหญ่ขึ้นมาท้าชิงความสำเร็จ บาเยิร์นมิวนิกก็จะใช้วิธีตัดรากถอนโคน โดยเอาความยิ่งใหญ่และความร่ำรวยกว่าของตัวเองนี่แหละ ไปดูดผู้เล่นสำคัญของทีมคู่แข่งมาเป็นของตัวเองซะเลย ยกตัวอย่างเช่นดอร์ทมุนด์ที่เคยเหิมเกริมถึงขั้นโค่นล้มอำนาจของบาเยิร์นมิวนิกในบุนเดสลีกา แล้วถูกเตะตัดขาจนล้มกลิ้ง ด้วยการดึงกำลังสำคัญอย่างมาริโอ เกอเซ่ แมตต์ ฮุมเมน และโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้มาเป็นผู้เล่นของตัวเอง ก่อนหน้านี้สตุตการ์ด ไกเซอร์สลาวเทน แวร์เดอร์เบรเมน และไบเออร์เลเวอร์คูเซนก็เคยโดนอะไรแบบนี้มาแล้วเช่นกัน ไม่เพียงแต่จะใช้แรงดึงดูดของตัวเองให้เป็นประโยชน์แล้ว พวกเขายังไปเอารูปแบบการเล่นของคู่แข่งที่ประสบความสำเร็จมาใช้เองอีกด้วย นั่นคือเหตุผลที่บอกว่าทำไมบาเยิร์นมิวนิกถึงเป็นเจ้าพ่อบอลเยอรมัน พลางคว้าแชมป์บุนเดสลีกา 8 สมัยติดต่อกัน แถมดูทรงแล้วคาดว่าคงครองความเกรียงไกรไปอีกนานตราบนานเท่านาน อย่างบานตะไทยเลยทีเดียว ในศึกบุนเดสลีกาผมจึงเชียร์ทุกทีม ยกเว้นพี่เสือ กระทั่งเกิดเหตุฆาตกรรมหมู่เลื่อยไฟฟ้าที่ลิสบอนเมื่อวันก่อน เมื่อพวกเขาระเบิดถังขี้โค่นทีมอย่างบาร์เซโลนาแบบโหดเหี้ยมอำมหิตดีนักแล สารภาพตามตรงอีกครั้งว่าผู้ชมทางบ้านอย่างผมเกิดความประทับใจในรูปทรงและฟอร์มการเล่นของพวกเขาอย่างรุนแรง เพราะมันเป็นการเล่นฟุตบอลที่สมบูรณ์แบบบรรลัย ครบเครื่องต้มยำขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วกระซวกพริกขี้หนูลงไปอีก300 เม็ดในหม้อไฟของท่านยมบาล ซึ่งจัดเป็นวิธีการที่นำมาใช้บรรจงกระทืบฟุตบอลสายเซ็กซี่แบบบาร์เซโลนาที่มีรากฐานมาจากไรนุสมิเชล โยฮันคราฟและเป๊ปกวาร์ดิโอลาอย่างยับเยิน หลักการสำคัญอันดับแรกก็คือการ pressing ที่พุ่งเข้ารุมคู่แข่งอย่างรวดเร็วและหนักหน่วงจากรอบทิศทาง ต่อเมื่อแย่งบอลได้หรือตัดบอลได้แล้วก็จู่โจมแบบลอบฆ่าทันที ข้อเสียของการตัดบอลได้แล้วทำการโจมตีแบบสายฟ้าฟาดทันทีมันคือมีโอกาสที่จะเสียบอลคืนให้คู่แข่งค่อนข้างสูงเนื่องจากมันไม่แน่นอน สิ่งที่ผมเห็นเวลาบาเยิร์นมิวนิกเสียบอลผู้เล่นของเขาก็จะไล่ล่าและบดขยี้อย่างหนักหน่วงเพื่อชิงบอลคืนมาอีกครั้งให้เร็วที่สุด ทีมที่จะเล่นแบบนี้ได้ต้องอาศัยพละกำลังอย่างมหาศาลขณะที่ผู้เล่นต้องเข้าใจในปรัชญาลูกหนังหรือแนวทางการเล่นที่ผู้เป็นกุนซือติดตั้งเอาไว้ให้อย่างถ่องแท้ด้วย ดังฉะนั้นการที่จะทำอะไรแบบนี้ได้นักเตะจำเป็นต้องมีระเบียบวินัยสูงยิ่งกว่าทหารเกณฑ์ประกอบกับความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการทำงานหนักแบบเต็ม 80,000 ตีนถีบเท่านั้น จึงสามารถทำตามแผนการเล่นที่โค้ชวางเอาไว้ให้อย่างเคร่งครัด และจากประสบการณ์ในการดูบอลที่นานกว่า 30 ปีผมพบว่าทีมใดก็ตามที่บรรลุในหลักการเพรสซิ่งและนำมาใช้บนฟลอร์หญ้ามันก็มักจะไม่มีใครต้านทานพวกเขาอยู่ เพียงแต่ทีมที่จะทำแบบนี้ได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนที่เขียนลงไปบนหน้ากระดาษหรือบนกระดานหมากเตะ มันคือต้องครบองค์ประกอบทุกอย่างด้วย ทีนี้มาดูรูปแบบการเล่นเกมรุกของบาเยิร์นมิวนิกที่ประจักษ์แก่สายตาในนัดล่าสุดนะครับ บาเยิร์นมิวนิกไม่นิยมการต่อบอลทำชิ่งตามช่องไปเรื่อยๆอันเป็นเอกลักษณ์ของฟุตบอล passing game ตามแบบฉบับของบาร์เซโลนาและทีมชาติสเปนหรือแมนซิตี้จากการทำงานของเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับถ้ามีช่องแผงหลังได้รับอนุญาตให้วางบอลยาวข้ามแดนกลางให้กองหน้าควบตะบึงไปโจมตีได้เลย แล้วคู่เซนเตอร์แบ็กของพี่เสืออย่างเจโรมโบเต็งและดาวิดอาลาบาดันวางบอลยาวได้ค่อนข้างแม่นยำซะด้วย เกมรุกริมเส้นก็น่าเกรงขามยิ่งนักฟูลแบ็กสองข้างอย่างอัลฟองโซเดวิส กับโจชัวคิมมิชมีความคล่องแคล่วและว่องไวเวลาเล่นเกมรุกทั้งคู่จะขึ้นไปเติมแบบสุดซอยแล้วครอสเข้ากลางพลางประสานงานกับกองหน้าด้านข้างในระบบ 4-2-3-1 อย่างอีวานเปริซิตกับแซดนาบีอย่างเห็นหน้าก็รู้ชื่อพ่อ เวลาครองบอลจะไม่เสียเวลาเคาะบอลกันไปเคาะบอลกันมาเหมือนลงไปเล่นลิงชิงบอลในสนามแต่จะใช้วิธีการเล่นที่น้อยจังหวะด้วยการทำชิ่งที่เร็วรวดและแม่นยำเข้าคุกคามพลางจังหวะจบด้วยการยิงประตู ต่อเมื่อมีหัวหอกตัวเป้าตีนพระกาฬอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้บวกด้วยหน้าต่ำที่ไม่ได้เล่นฟุตบอลในสไตล์ผู้เล่นหมายเลข10สายคลาสสิกอย่างโทมัสมุลเลอร์มันช่วยให้เกมรุกของบาเยิร์นมิวนิกส่งพลังอย่างแรงเข้าไปใหญ่ กล่าวถึงโทมัสมุลเลอร์ลีลาการเล่นของดาวเตะวัย 30 ผู้นี้ไม่หวือหวาหมาเห่าอะไรเลย ความสามารถเฉพาะตัวไม่ได้มีสูงส่ง ตามแบบฉบับของเพลย์เมเกอร์ทั่วโลก จุดเด่นของเขาคือการหาตำแหน่งเข้าไปทำลายตะข่าย หรือแอสซิสต์ให้เพื่อนร่วมทีมยิงประตูในกรอบเขตโทษ ได้อย่างถูกที่ถูกเวลาเสมอ พูดง่ายๆว่าไม่ต้องมีบทบาทอะไรมาก ถึงเวลาเดี๋ยวพี่แกก็จะโผล่ออกมา แล้วเป็นประตูโดยพลัน ส่วนขุมกำลังสำรองก็ทดแทนตัวจริงได้อย่างไม่เหลื่อมล้ำ คิดไปคิดมาแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าฤดูกาลหน้าพวกเขาจะมีกองหน้ากึ่งปีกคนใหม่ อย่างลีรอยซาเน่อีกตัว ตายห่ากันพอดี ดูเหมือนวิธีการเล่นแบบนี้จะเป็นเทรนด์ใหม่ของฟุตบอลในยุคปัจจุบัน ที่นำมาซึ่งความสำเร็จซะด้วยนะครับ เพราะจะว่ากันไปมันก็คือเฮฟวี่เมทัลฟุตบอลที่เห็นเป็นประจำจากลิเวอร์พูลจากการคุมทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์นี่แหละ รูปแบบการเล่นคล้ายๆกันคือบีบสูง เพรสซิ่งจู่โจมเร็ว เกมริมเส้นดุดันและกระซวกไส้ แล้วสังเกตเห็นอะไรไหมครับ เจอร์เก้น คล็อปป์คือกุนซือ made in เยอรมันที่หงแดงนำเข้ามาจากบุนเดสลีกา หลังจากนำดอร์ทมุนด์โค่นอำนาจบาเยิร์นมิวนิกได้สำเร็จจากวิธีการเล่นแบบโลหะมรณะที่ผู้เล่นต้องทำงานอย่างจงหนัก บาเยิร์นมิวนิกก็เอาวิธีการเล่นที่โค่นตัวเองนี่แหละมาใช้บ้างในยุคของจุ๊บไฮเกส ก่อนจะผสมผสานวิธีการเล่นแบบสเปนเข้าไปในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลา ฮันส์ ดีเตอร์ ฟลิกก็คือกุนซือชาวเยอรมันที่เข้ามาติดตั้งรูปแบบการเล่นที่เฮฟวี่เมทัลแบบนี้ให้ทีมพี่เสือ จนนำมาซึ่งความเปล่งปลั่งอย่างน่าสยดสยองกว่าตอนที่นิโก้โควัชยังเป็นกุนซือแบบผิดหูผิดตาเลยทีเดียว ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่ากุนซือวัย 55 กะรัตผู้นี้จะไม่เคยคุมทีมใหญ่ นอกจากเป็นผู้ช่วยของโยอาคิมเลิฟในทีมชาติอินซีเหล็กเป็นเวลานานถึง 8 ปี โดยคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จในปี 2014 เมื่อดูจากขุมกำลังดูจากคุณภาพของผู้เล่น ดูจากรูปแบบการเล่น ดูจากฟอร์มการเล่น และดูจากความสามารถของกุนซือแล้ว หากไม่มีอะไรผิดพลาดระดับก็อดซิลล่าบุกถล่ม บาเยิร์นมิวนิกคือแชมป์ยุโรปประจำปี 2020 พร้อมประกาศว่าเฮฟวี่เมทัลฟุตบอลนี่แหละครับ ที่กำลังครองโลก หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ